ไว้มาหาแม่มามากินข้าวมา ไว้มามาเร็วเร็ว อันนี้แม่ให้มามีของมามีของเซเว่นเนี่ยเนี่ยอันนี้ของมา เนี่ยอันนี้ของไว้อะเอาไว้กินตรงนี้เลย เอาไว้กินเลยลูกไว้กินเซเว่นอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ของเซเว่นนะแม่วางไว้ให้เซเว่นนะคะเดี๋ยวเซเว่นมากินนะเออมากินซะลูกแม่ไปแล้วนะกินซะลูกกินซะ กินน้ำแข็งนะลูกนะดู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 กระดิกหางดูกระดิกหางซิดูกระดิกหางซิลูกหมาของแม่เนี่ยกินน้ำแข็งลูกน้ำแข็งลูกปะ มาเทน้ำแข็งให้แล้วไปกินน้ำแข็งกันเลยป่ะแล้วเดี๋ยวกินข้าวเร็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 วลุกลุกลุกไปกินน้ำแข็งก่อนลูกฮะ ข้าวลูก อ่ะ ตัวได้กินข้าวลูกอ่ะกินเลยกินเลย กินเลยครับอาจืออาจือลูกหมาลูกหมาของแม่ลูกหมาของแม่ ตัวน้อยกินข้าวลูก กินลูกกิน แม่ให้สามสีนะครับ น้ำจีกินนะครับอาจืออาจือแม่คิดถึงหนูนะลูกอาจืออาจืออาจือกินนี่ด้วยนะ ไป จอย เนี่ยแม่มีขนมให้ด้วยนะอยู่ในนี่นะเดี๋ยวหนูกินนะคะ นะเดี๋ยวแม่มาเก็บนะลูก เอาขนมไหมลูกรักของแม่เอ้ยจุ๋ย เอ้ยจุ๋ย เอ้ยจุ๋ย พี่วัวคะ พี่วัวแม่ให้ลูกเอ้ยจุ๋ย แม่ให้เลยลูก แม่ให้ดาว แม่ให้แม่แดง แม่ให้พี่วัว แม่ดาว ให้แม่ให้พี่วัว เอาป่ะลูกเอาไหม เอามาให้ลูก สะอาดแล้วจ้า น้ำสะอาดให้น้องแล้วจ้า ปิดถนนเลยเพื่อนๆ ใครจะเอาขนมอีกก็เปล่า <laughs> พี่บัวอ่ะแม่ให้ใครเอาขนมอีกก็เปล่าลูกเอาไหมตาลเอาไหม ดาวไหมลูกอ่ะแม่ให้ดาว ใครจะเอาขนมอีกลูก น้ำตาลเอาไหมครับอ่ะแม่ให้อึด แม่ให้น้ำตาลอันหนึ่ง ตาลมาแม่ให้อ่ะหนึ่งสองสาม แม่ให้ตาลลูกเอาเลยลูก ตัวน้อยเอาเปล่าตาลหยิบเลยลูกตาลหยิบเลยตัวน้อยเอาไหมลูกอ่ะแม่ให้อ่ะตัวน้อยรับนะอึด เอาเลยลูกน้ำตาลเอาลูกขนมแม่ไปแล้วนะบุญรักษาพาคุ้มครองลูกหิวยัง หิวยังอ่ะเดี๋ยวแม่เอาขนมให้แล้วเดี๋ยวเอาข้าวให้กินนะคะโอเคค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ รอนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ยมีพริกด้วยเหรอ อ่ะอ่ะแม่ให้อ่ะอ่ะกินเข้าไปเอาให้เต็มเหนียวเลยลูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อพวกนี้กินพริกด้วยเหรออ๋อเป็นหมาผู้ใหญ่หมาผู้ใหญ่เอากินพริกกินพริกอุ้ยลูกเอ้ยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวแม่มีมีขนมให้ด้วยอ่ะจัดเต็มลูกจัดเต็ม อันเนี้ยพอจะน้ำตาลกินเลยลูกอ่ะจุ้ยอ่ะจุ้ยหลังกินเลยลูกอันเนี้ยกินเข้าไป กินเข้าไปลูกกินเข้าไป เอาไหมขนมเอาไหมเอาแม่ให้หลังพ่อจะน้ำตาลขนมไหมคะพ่อจะน้ำตาลเอาขนมไหมคะเอามาม่าให้ลูกเอาไปไปกินขนมไป ไปไปไปมาหาแม่มามาโอ้โอ้โอ้กินขนมลงมาเร็วเร็วเร็ว ขนมมามามาแม่ให้ลูกอ่ะ เออลูกอ่ะอ่ะมาหลังมา เออลูก อ่ะแม่ให้พี่วัวค่ะแม่ให้พี่วัวค่ะอ่ะ อ่ะแม่ให้ตาลค่ะอ่ะ อ่ะเอาไหมคะตาลเอาไหมคะอิ่มแล้วเหรอลูกอ่ะตัวเล็กเอาไหมคะตัวเล็ก อ่ะน้ำตาลอ่ะ อ่ะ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 พี่วัวอ่ะอ่ะดาวอ่ะอ่ะยุ้ยยุ้ยยุ้ยอ่ะแม่มาให้ดาวลูกอ่ะยุ้ยอ่ะยุ้ยลูกอ่ะอ่ะยุ้ยอ่ะยุ้ย อ่ะยุ้ย อะไรเล่นกับแม่ลูกอ่ะยุ้ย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  ดูดูเล่นกับแม่ดูเล่นกับแม่อ่ะอ่ะแม่ให้ลูก แม่แดงเอาไหมคะแม่แดง แม่แดงเอาไหม แม่ให้ดาวเอาเปล่าน้ำตาลเอาไหมคะ เอาไหม เอาไหมคะแม่ให้ เออเออเออ ท้อง ท้องชอบเพชรดีกรีใช่ไหมเดี๋ยวแม่เทให้เนี่ย โอ้ ตัวเล็กกินเลยแม่เติมน้ำตรงเสาที่แม่วางถังน้ำไว้แล้วนะลูกนะ เออเอ้ยลูก อยู่ข้างถนนเลยค่ะเพื่อนๆตัวเล็กกินนะลูกนะแม่เติมน้ำให้หนูแล้วนะอยู่ตรงเสาเนี่ยเติมเต็มๆแล้ว น้ำสะอาดนะ กินน้ำนะลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำน้ำอยู่เนี่ยน้ำอยู่เนี่ยจุ้ยจุ้ย กินเพชรดีกรีลูก เออกินเลยลูกกินเลยลูก กินลูกกินกิน กินแล้วลูก แม่เก็บห้องก่อนนะ ไงคะอ่ะกินข้าวกินข้าวกินข้าว กินข้าว กินเลยลูก กินเลยกินเลยกินเลยลูกเอออยากเล่นกับแม่ อยากเล่นกับแม่เหรอคะยุ้ย กินข้าวเลยลูกอ่ะ อ่ะกินก่อนเดี๋ยวแม่เอาขนมให้เลยลูกกินเลยลูกกินเลยแม่มีน้ำให้ด้วยเลย เดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อนนะคะลูก อ่ากินแล้วลูก แม่มีลูกชิ้นไก่ให้คนท้องแล้วก็ตัวเล็กแล้วก็บีสองกินนี่ กินไหมคะ อ่ะอันนี้ตัวเล็ก เดี๋ยวสิรอเดี๋ยวนี่คนท้องอ่ะอย่าแย่งแม่ไม่ได้ตัวเล็กอยู่เฉยๆอันนี้บีสองอ่ะ อันนี้ตัวเล็ก อันนี้คนท้อง อันนี้คนท้อง เอ๊ะ อย่าแย่งแม่ อันนี้ตัวเล็ก อันนี้บีสอง อันนี้ตัวเล็ก นี่คนท้อง รอค่ะ รอค่ะ นี่ตัวเล็ก อันนี้บีสอง อันนี้คนท้อง นี่ตัวเล็ก อุ้ย อันนี้บีสองหล่นไปแล้วลูก ขอโทษที อ่ะบีสองอ่ะแม่ให้อ่ะ บีสอง นี่คนท้อง อ่ะตัวเล็กค่ะ ตัวเล็กอยู่ไหน เดี๋ยวก็หล่นอ่ะ พอดีเลย ไม่ต้องกินเลยคันนี้ ตัวเล็กมา อ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะ คนท้องอ่ะ อ่ะบีสองอ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะคนท้อง อ่ะบีสอง อ่ะตัวเล็ก เดี๋ยว แล้ว ใครแอบก้มกินเนี่ยเมื่อกี้ ตายจริงๆเลยดูดิ นี่แม่มีนมอัดเม็ดให้ด้วย กินนะบ่าคนท้องกินไหมคะ กินไหมลูก เอาป่ะนมอัดเม็ดเอาป่ะ เอาป่ะ มันจมูกเป็นเรื่องอะไรมา หนึ่งนะ อยู่แค่นี้หอน รอแป๊บหนึ่งนะคะ แม่ป้อนตัวเล็ก อ่ะ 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 บีสองไปแล้ว อ่ะคนท้องคะ อ่ะ อ่ะ บีสอง อ่ะตัวเล็ก คนท้อง บีสอง ตัวเล็ก คนท้อง บีสอง ตัวเล็ก คนท้อง บีสอง ตัวเล็ก อุ้ย มามีขนมแท่งให้ นะ เนี่ยเต็มเลยมีนิ่มด้วยแล้วกรอบด้วย จะกินยัง โอ้โห โอ้โห เหยียบซะจนหม่าม้าขาเบี้ยวเลยค่ะนี่ อ่ะ ตัวเล็กคะ คนท้อง คนท้องคะหม่าม้าให้ค่ะ อ่ะ บีสองครับ ตัวเล็ก คนท้องคะ บีสอง ตัวเล็กคะ แรปเปอร์ บีสอง คนท้อง ตัวเล็กคะ บีสอง คนท้องคะ ตัวเล็กคะ โอเค อันนี้แม่หมอมาให้คนท้อง อันนี้ออกมาให้ตัวเล็ก อันนี้ <laughs> อุ้ยจ้าเอ โอ้ย โอ้ย หมอม้าให้คนท้องค่ะอ๋อจะเล่นกับหมอม้าเหรอคะลูกอะจุยอะจุยลูกหมานี่โอ้ยจะเอาอะไรลูกจะเอาอะไรอะแบบว่ามีอย่างนี้อาหารอยู่นี่นะคะ น้ำสะอาดอยู่นี่นะคะของเล่นอยู่นี่นะคะ แม่เอาแป้งเชลกาดโรยได้ผลไม่มีมดเลยเพื่อนๆขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ โอ้ไม่มีมดเลยดีใจอ่ะ <laughs> ล้างพื้นสะอาดแล้วค่ะเพื่อนๆกวาดออกไปละ เดี๋ยวจะเก็บไม้กวาดแล้วค่ะ ดูบีสองทรงดีมากเลย ตัวเล็กอะจุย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  กินเยอะๆค่ะคนท้อง กินเยอะๆนะคะ เอ้ยตัวเล็กอยากลากสิผ้ายิ่งท้องกินเยอะๆนะคะ คนท้องกินเยอะๆนะคะ โอเคมีเพชรดีกรีของโปรดคนท้องด้วยนะคะ กินเยอะๆนะคะลูก ตัวเล็กกินกับคุณแม่นะคะกินเยอะๆลูก กินเลยลูกคนท้องกินเลยค่ะกินเยอะๆนะคะโอเคหมอม้าอยู่เป็นเพื่อนหนูลูกหมอม้ารู้ว่าหนูยังไม่อยากให้หมอม้ากลับหมอม้าอยู่เป็นเพื่อนหนูก่อนนะคะ โอเค กินลูก กินลูก ห้าทุ่มครึ่งแล้ว ห้องสะอาดแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเก็บไม้กวาดออกไป สะอาดหมดทุกจุดละแล้วก็โรยแป้งละมดไม่กล้าขึ้นเลยขอบคุณ เอฟ ซี ที่ บอกข่าวนะคะแป้งเชลกาดได้ผลน่ะโอ้ย เล่นกับน้องดีๆลูกน้องอยากเล่นด้วยเปิ้ลเล่นกับน้องดีๆ บีสองอยากเล่นกับพี่เปิ้ลนะเนี่ย เปิ้ล ไปกลับบ้าน เดี๋ยวแม่กลับแล้วนะคะคนท้องค่ะ ฝันดีนะลูก Good night have a good dream ค่ะดื้อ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  ท้องคะแม่จะต้องกลับแล้วนะคะเพราะว่า ดึกแล้ว